Snow White 2025 ได้รับคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb เพียง 1.6 จาก 10 เว็บไซต์ IMDb ที่เป็นฐานข้อมูลเกี่ยวกับภาพยนตร์ของโลก ที่พบว่า Snow White เวอร์ชั่นปี 2025 ต้องเผชิญหน้ากับความหายนะในแง่กระแสตอบรับอย่างสิ้นเชิง เพราะคะแนนเฉลี่ยล่าสุดของหนังเรื่องนี้ยังตกต่ำลงอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันหนังได้คะแนน ลดลงเหลือเพียง 1.6 จากคะแนนเต็ม 10 กลายเป็นหนึ่งในหนังบล็อกบัสเตอร์ฟอร์มดีที่ได้คะแนนน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์เรื่องหนึ่งเลยทีเดียว สำหรับตัวเลขคะแนนดังกล่าวเป็นผลสำรวจกระแสรีวิวจากฝั่งผู้ชมโดยเฉพาะ ที่ล่าสุดมีผู้ชมจำนวนเกือบ 200,000 ผู้ใช้ได้เขียนถึง Snow White เรื่องนี้โดยพบว่าคะแนนส่วนใหญ่ที่หนังได้รับจากเว็บไซต์ดังกล่าวคือ 1 คะแนนที่เป็นตัวเลขที่สูงนำกว่าคะแนนหลักอื่นๆทั้งหมด ตัวเลขคะแนนที่น้อยนิดนี้ถือว่าเป็นหนังสตูดิโอที่ล้มเหลวในแง่ความคิดเห็นของผู้ชมอีกเรื่อง ที่ถือว่าตกต่ำยิ่งกว่า Dragon Ball Evolution หนังฮอลลีวูดรีเมคจากอนิเมะดังเมื่อ 10 กว่าปีก่อน ที่เรื่องนั้นได้คะแนนจากผู้ชมแค่เพียง 2.5 เท่านั้น จัดได้ว่าตกต่ำที่สุดอีกเรื่องเท่าที่มีการบันทึกสถิติมา Snow White เป็นภาพยนตร์แฟนตาซีเพลงอเมริกันปี 2025 กำกับโดยมาร์คเว็บ และเขียนบทโดยเอริน เครซิดาวิลสัน ผลิตโดย Walt Disney Pictures และ Martlet Production เป็นภาพยนตร์ live action ที่ดัดแปลงมาจากเรื่อง Snow White กับคนแคระทั้ง 7 ของ Walt Disney ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้สร้างจากนิทานเรื่อง Snow White ของพี่น้องตระกูลกริมในปี 1812 นำแสดงโดยเรเชล ซีกลอ แอนดรูว์ เบอร์แนป และกันกาดอต ภาพยนตร์เรื่องใหม่นี้เล่าเรื่องของ Snow White ผู้มีจิตใจบริสุทธิ์ ซีกลอ ที่ร่วมมือกับคนแคระทั้ง 7 และโจรชื่อโจนาธาน เบอร์แนป เพื่อปลดปล่อยอาณาจักรของเธอจากแม่เลี้ยงใจร้าย กาดอตของเธอ แผนการสร้างใหม่ของ Snow White กับคนแคระทั้ง 7 ในปี 1937 ได้รับการยืนยันในเดือนตุลาคม 2016 โดยมีการประกาศให้วิลสันเป็นผู้เขียนบท เว็บเข้าสู่การเจรจาเพื่อกำกับในเดือนพฤษภาคม 2019 และได้รับการประกาศให้เป็นผู้กำกับในเดือนกันยายน 2019 การถ่ายทำส่วนใหญ่เกิดขึ้นในลอนดอนตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงกรกฎาคม 2022 โดยมีการถ่ายทำเพิ่มเติมและรับช่วงต่อในเดือนมิถุนายน 2024 ด้วยงบประมาณการผลิตที่คาดการไว้ที่ 240-270 ล้านดอลลาร์ Snow White เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่มีค่าใช้จ่ายสูงที่สุดเท่าที่มีมาและเป็นอันดับ 15 ของดิสนีย์ก่อนที่จะออกฉายเกิดความขัดแย้งเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับการคัดเลือกนักแสดงที่ไม่คำนึงถึงสีผิว การเปลี่ยนเนื้อเรื่องการวิจารณ์ต่อสาธารณะของซีกลอเกี่ยวกับภาพยนตร์ต้นฉบับ มุมมองทางการเมืองที่ขัดแย้งกันของซีกลอและกาดอตและการสร้างจินตนาการใหม่ของคนแคระทั้ง 7 Snow White ฉายรอบปฐมทัศน์ที่อัลคาซาแห่งเซโกเวียในเซโกเวีย ประเทศสเปนเมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2025 และออกฉายในสหรัฐอเมริกาโดย Walt Disney Studio Motion Pictures เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2025 โดยได้รับคำวิจารณ์แบบผสมปนเปจากนักวิจารณ์โดยทั่วไป